สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบล่าง ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อาคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลักสิบล่างเป็นสูตรเก่าทั้งคู่เลยค่ะท่านผู้ชม มี เอฟ ซี ขอมาตั้งแต่เมื่อวานก่อนนี้แล้วนะคะ อันนี้พอดีเมื่อวานนี้ค่ะท่านผู้ชม อาจารย์กำลังบันทึกเทปแล้วก็กำลังทำงานได้ไปประมาณหนึ่งคลิปนะคะ เป็นเด่นเป็นเด่นล่างนะคะ มีทางเลขสวยก็ลงไปให้เรียบร้อยแล้ว ก็พอดีได้รับเอ่อข่าวร้ายนะคะ จาก ทางครอบครัวเนาะทางบ้านอาจารย์สูญเสียพี่ชายนะคะ ไปก็เลย หยุดการทำงานแล้วก็รีบไปจัดการนะคะ เพราะว่าเขาไม่มี ไม่มีไข่เนาะไม่มีภรรยาแล้วก็ ลูกก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยยุ่งไปทั้งวันเลยนะคะเมื่อวานนี้สำหรับวันนี้ก็เข้าที่เข้าทางเลยค่ะ เดี๋ยวแค่ตอนเย็นก็ไปฟังพระนะคะ สวด ตอนเย็นนะ แล้วก็ ทำงานให้ท่านผู้ชมตามปกตินะ แต่ว่า เมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้มานั่งทำงานเนาะเพราะว่าห้องทำงานอาจารย์ก็เป็นห้องที่อยู่คนเดียวก็กลัวๆหน่อยนะคะ ก็เลยพักไปแล้วก็มาเริ่มทำตอนเช้าเลยนะคะ วันนี้อาจารย์ก็เลยจะวางหลักสิบล่างเป็นของเก่าเนาะมี เอฟ ซี ขอมานะคะ อาจารย์ก็จะวางให้แล้วก็สุดแล้วแต่จิตใจของท่านผู้ชมเลยนะว่าจะเลือกแบบไหนนะคะ เริ่มดูตั้งแต่นะหลักสิบล่างเป็นแนวทางของคู่คี่นะคะ ทั้งสองสูตรนี้เลยนะคะ งวดที่หนึ่งนะอันนี้จะเป็นสูตรระยะค่อนข้างยาวหน่อยนะคะ อาจารย์มาเทียบกับสูตรระยะกำลังเดินนะ เออสี่แปดศูนย์นะคะ ออกมาที่แปดศูนย์เดี๋ยวอาจารย์จะใส่สีตัวที่เป็นหลักสิบให้นะคะ นะครับ อันนี้เป็นแบบคู่คี่นะ ทั้งสองสูตรเลยนะ งวดที่สองนะคะ เก้าสามห้าออกห้าห้า งวดที่สามนะ เจ็ดหนึ่งสามออกเจ็ดสาม เป็นแนวของเลขคู่เลขคี่แล้วก็เลขคี่นะคะ ต่อมางวดที่สี่นะ งวดสี่ห้าเก้าหนึ่งนะก็ออกมาที่เก้าเก้า แล้วงวดที่ห้า เจ็ดหนึ่งสามนะคะก็ออกมาที่เจ็ดหนึ่ง งวดที่หกนะคะสองหกแปดนะออกมาที่หกห้า ก็แนวทางของเลขคู่นะคะก็เข้าไปนะคะงวดที่เจ็ดนะแนวทางของเลขคี่เก้าเก้าอ่ะ งวดที่แปดนะคะแนวทางของเลขคู่ศูนย์เก้าค่ะ งวดที่เก้านะคะแนวทางของเลขคี่นะที่เป็นหลักสิบเนาะได้เลขสาม งวดที่สิบนะ หลักสิบล่างเป็นเลขคี่นะคะห้าเก้าหนึ่งออกหนึ่งหก งวดที่สิบเอ็ด หกศูนย์สองกับหกสองนะ สองสูตรเป็นเลขคู่นะคะทั้งสองสูตรเลยนะ ถ้าเรายึดระยะยาวเนี่ยเป็นหลักนะหกศูนย์สองอันนี้หกแปดสองมันก็จะไม่มี เลขแปดกับเลขศูนย์นะมันจะชนกันสองตัวนะ ชนที่ เลขหกกับเลขสองนะจะไม่มีสองตัวนี้นะก็ออกไปที่ หกสอง นะคะ สูตรที่อาจารย์วางให้นี่อาจารย์เคยอธิบายตัวเลขตัวแนวสูตรไปให้นะคะอยู่ใน อี พี ที่ห้านะคะ อี พี ที่ห้านะ ขณะนี้เราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สิบสี่แล้วนะคะท่านผู้ชม อี พี ที่สิบสี่นะเฉพาะเฉพาะคลิปนี้นะสิบสี่แหละ อันนี้ อี พี นะ ที่ห้า ตัวสูตรอะไรต่างๆนะคะ อันนี้เราเทียบนะห้าเก้าหนึ่งกับเก้าหนึ่งห้าชนสามตัวเลยเนาะ ชนกันทั้งสามตัวเลยออกมาที่ หนึ่งนะคะหนึ่งหนึ่ง แนวทางของเลขคี่ทั้งคู่นะคะ งวดที่สิบสามเนี่ยสามเจ็ด สามเจ็ดเก้ากับศูนย์สองหกนะสูตรขวามือนี้เข้านะคะสูตรซ้ายมือเนี่ยหลุดนะคะมันมันมาอยู่ที่หลักหน่วยนะ ตัวนี้นะ มันไม่หลุดจากหลักสิบแต่มันมาที่หน่วยนะคะแต่สำหรับสูตรนี้นะ อันนี้มันเข้าหนึ่งนะอันนี้ มาที่หลักสิบนะคะ อ่า สูตรระยะสั้นคือว่าเอ่อระยะกำลังเดินเนี่ยเข้านะแต่ว่าสูตร ระยะยาวนะคะ มันหลุดนะคะ หลุดจากหลักสิบไปนะอาจารย์ก็ใส่สีให้แบบนี้นะต่อมางวดที่สิบสี่ กลับมาเป็นเลขคี่ทั้งคู่นะคะเก้าสามห้ากับเจ็ด เจ็ดเก้าสามนะคะออกมาที่เก้าหนึ่งค่ะกลับมาเข้านะคะท่านผู้ชมเก้าหนึ่ง เก้านะ ค่ะ ต่อมางวดที่สิบห้า นี่ค่ะ ศูนย์สี่หกกับสี่หกศูนย์เลขคู่นะคะแล้วก็ชนกันสามตัวเลยนะออกมาที่สี่หก เราต้องการหลักสิบนะเอาแต่เลขสี่ไปก่อนนะ ถึงมันจะเข้าสองตัวก็เถอะเอาเอาไปตัวเดียวนะคะเดี๋ยวไปเดี๋ยวค่อยวางสูตรหลักหน่วยให้แบบสามหลักเหมือนกันนะ ต่อมางวดที่สิบหกนะ ได้แนวทางของเลขคู่นะศูนย์สี่หกกับหกแปดสองอันนี้ชนตัวเดียวเลยนะคะ ศูนย์ฝั่งนี้ก็ไม่มีใช่ไหมสี่ก็ไม่มี แปดสองไม่มีนะคะมีเลขหกตัวเดียวนะที่ชน จะได้ออกมาที่หกหกนะ เนี่ยค่ะ มันก็พร้อมใจกันเข้าอันนี้ประมาณอ่าสิบหกงวดนะแต่อันนี้ระยะสั้นนะคะท่านผู้ชมที่ดูเนี่ย ต่อมานะคะ สี่แปดศูนย์กับแปดศูนย์สี่อันนี้ก็เหมือนกันชนกันทั้งสองสูตรเลยนะคะ ชนกัน มาที่สี่สี่ใช่ไหมออกสี่สี่ว่าง่ายสี่สี่ก็ จะมีเลขสี่แต่มันชนถึงสามตัวนะตัดไม่ได้นะคะ มีงวดนี้แหละที่ตัดได้นะ งวดต่อไปแล้วงวดที่แล้วก็เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ก็ขอให้อาจารย์วางให้เนาะ คู่นี้นะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วมันเป็นเลขคู่ศูนย์สี่หกกับสี่หกศูนย์นะ สูตรไม่เหมือนกันนะคะคนละสูตรกันแต่ว่าเวลาการเดินมันจะเป็นแนวทางของคู่คี่ว่าง่ายมันก็เลยถ้าได้มาต้นสังกัดเป็นเป็นเลขคู่ใช่ไหมมันก็จะเป็นบวกไปมันก็จะต้องลงเลขคู่นะคะ อันนี้มันก็เข้ามาที่เลขหกแล้วมันก็ตัดไม่ได้นะคะตัดไม่ได้ที่สูตรนี้นะแต่เราไปเอาสูตรอื่นตัดนะคะแต่ถ้าคู่นี้ไม่ได้นะคะก็คือ ยังคงเหลือสามตัวทั้งสองสูตรนะคะก็ออกมาที่หกสาม สูตรมันยังไม่หลุดนะคะท่านผู้ชมนะออกหกสาม ทั้งหมดที่อาจารย์ทำมาให้นี่ก็ กี่งวดแล้ว เดี๋ยวอาจารย์ใส่เครื่องหมายถูกก่อนนะ มันจะเข้าทุกงวดนะ เวลาเหลือเยอะนะคะ อาจารย์แค่เทียบตัวเลขให้เฉยๆนะ ตัวสูตรอะไรยังไงอาจารย์ก็สอนไปอยู่ในคลิปที่ห้านี้แล้วนะคะ แต่เอาทั้งสองสูตรนี้มาเทียบชนให้ดูนะคะนี่ค่ะ ทีนี้งวดนี้อ่ะงวดงวดที่สิบเก้านี่นะคะ สูตร ระยะยาวนี่ค่ะจะได้แปดสองสี่นะคะแปดสองสี่แนวทางของเลขคู่แต่สูตรขวามือเนี่ยค่ะเป็นสูตรระยะกำลังเดินนะคะ ได้มาที่ห้าเจ็ดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมมันไม่ชนกันนะ สูตรนี้จะไปเป็นหลักหน่วยเหมือนเดิมเหมือนที่เคยผ่านมาหรือเปล่านะคะเนี่ยมันเคยหนีไปหน่วยนะคะ หรือว่ามันจะอยู่สิบหรือว่ามันจะหลุดหรือสูตรนี้จะเข้าสูตรนี้จะหลุด แล้วถ้าอาจารย์ไปเทียบอีกหนึ่งสูตรนะเป็นสูตรหลักสิบ แบบคู่คี่เหมือนกันแต่แต่อันนั้นมันระยะยาวนะน่าจะเดินประมาณห้าตัวนะทั้งหมดอ่ะ มันได้เป็นเลขคี่นะคะอาจารย์อาจารย์ทำแล้วนะแต่ยังไม่ได้วางให้ชม เช็คไปแล้วมันเป็นแนวทางของเลขคี่ เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วค่ะว่าจะชอบตัวไหนนะคะ อาจารย์เคยทำสูตรเนี้ยไปชนกับหลักสิบล่างแบบ แบบสี่หลักเนาะมันจะชนที่เลขเจ็ดใช่ไหมอ่าคนคงจะจำกันได้นะมันจะได้เลขอะไรอ่ะเดี๋ยว มันจะได้เป็น ห้าเจ็ดหนึ่งกับสามหกเจ็ดแปดมันจะชนที่เลขเจ็ดนะ แต่ถ้าเป็นทางเลขนะที่มันเคยมาถ้ามันมาแบบนี้นะมันเคยมาแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็วิ่งมานี่สำหรับอันนี้มันก็มานี่มันจะวิ่งมานี่หรือเปล่าคะท่านผู้ชม มันจะต้องมีสูตรหลุดแน่นอนสำหรับงวดนี้นะ เราทำได้เจ็ดนะอาจารย์ก็เคยจับเจ็ดไปให้แล้วว่ามันเจ็ดอะไรบ้างแล้วก็ถ้าเลขเลขวิ่ง เลขวิ่งล่างระยะยาวนะ ที่ไม่หลุดเลย ทางเลขมันจะเป็นเลขห้านะคะแต่แนวทางของตรงนี้เนี่ยมันก็มามันเคยวิ่งมาแบบนี้อันนี้มันจะวิ่งมาแบบนี้หรือเปล่านะคะ อ่าจะมาคู่นี้เลยหรือเปล่านะเจ็ดห้าหรือว่าห้าเจ็ดอะไรแบบนี้นะคะท่านผู้ชมสูตรนี้ สิบแปดงวดแล้วจะเข้าต่อหรือว่าจะหลุด อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยนะคะ ถ้าทางของเขานะที่เคยที่มานะมันจะมา อ่ะมาถึงตรงลงมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอันนี้ใช่ไหมแล้วถ้าข้ามถ้ามานี่ มันจะมามันจะโยกอ่ะมันจะโยกมันจะไม่มาแบบ ไม่ไล่มาไม่มาตัวนี้หรือว่ามาตัวนี้ใช่ไหมมันโดดมานี่เลย แล้วมันก็โดดมานี่ถ้าเป็นเป็นตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้แล้วมันจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าคะ แนวทางของเลขคู่ต้องเราก็ต้องเลือกคู่ไว้สักตัวหนึ่งแต่เป็นตัวไหนแล้วก็เลขเลือกหลักสิบที่เป็นเลขคี่นะคะ หรือว่าเราจะไปดูสูตรผสมแล้วก็ไปเช็คในสูตรมาตรฐานนะคะอีกครั้งหนึ่งนะ อ่าสำหรับงวดนี้นะถ้าเราเช็คตัวดับอะไรต่างๆอาจจะไม่ใช้นะคะท่านผู้ชม เอ่อว่าเอาตัวเด่นเป็นหลักดีกว่านะคะ แปดสองสี่นะคะให้ เอฟ ซี เลือกนะคะ อ่าถ้าสูตรหลักสิบระยะยาวนะสามสิบสามงวดก็จะไม่มีแปดนะแต่มีสองกับสี่ ไม่มีไม่มีแปดนะแต่มีสองกับสี่อ่ะเงี้ย ถ้าแล้วตัวนี้ก็จะไม่มีห้ามีแค่เจ็ดนะแนวทางของหลักสิบ เพราะฉะนั้นสำหรับงวดนี้อาจารย์แนะนำนะว่าให้ไปหาตัวเด่นที่เราคิดว่าเราชอบนะสำหรับงวดนี้อาจารย์ก็ชอบเลขห้านะคะแต่ไม่ใช่จากสูตรนี้นะจากอีกสูตรหนึ่งที่อาจารย์วางให้แล้วในทางเลขอาจารย์จะวัดไปที่เลขห้าแล้วก็ไปจับที่แต้มนะเดี๋ยวเราลองเรียนไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเนาะว่าเราจะชอบตัวไหนนะคะท่านผู้ชม อ่ะมันมาได้ทุกตัวเลย ถ้าสิบนะ สูตรที่อาจารย์วางไปให้แบบเท่าไหร่คะหกหกสามสิบหกชุดใช่ไหมเนี่ยสูตรเนี่ย เดินมาไม่หลุดเลยนะคะระยะทั้งหมดสามสิบสามงวดนะมีหกเก้าสองเจ็ดสี่ศูนย์ไม่ทราบงวดนี้จะเข้าหรือจะหลุดนะเนี่ยสามสิบสามงวดแล้วนะคะไม่หลุดนะคะท่านผู้ชมนะครั้งที่แล้วก็ยังเข้าอยู่ หกสามเนี่ยอาจารย์ไปให้เลขสี่นะคะงวดที่แล้วเนี่ยสี่อะไรก็ว่าไป สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าแล้วก็สี่แปดนะ สี่แปดก็มายากสี่สามก็พี่น้องสี่สามก็พี่น้องนะคะแต่สรุปแล้วว่ามาที่ แนวทางของเลขสาม สำหรับงวดนี้นะ อาจารย์ชอบเลขห้าแต่ไม่ทราบจะอยู่ที่สิบหรือหน่วย ในสูตรนี้มันจะเป็น จะเป็นที่เรียกอะไรคะเนี่ยหลักหน่วยนะอยู่ที่หลักหน่วย จะเป็นเจ็ดห้าคู่นี้หรือเปล่านะคะแต้มได้เลยนะแต้มสองนะ ก็สุดแล้วแต่เลยเนาะเดี๋ยวเราเรียนไปเรื่อยๆก่อนละกันเนาะเดี๋ยวเราหาเจ๋งๆสักตัวหนึ่งแล้วก็คิดว่าแต้มน่าจะเดินนะถ้าแต้มเดินเราก็จะถูกนะคะ อันนี้ก็ระยะยาว อาจารย์ก็เคยวางให้แล้วนะคะ สำหรับคู่นี้ใช่ไหม คู่นี้ก็ตั้งแต่ห้าสามเนี่ยเข้าทุกงวดเลยนะคะ จะมีสิบหน่วยทุกงวด อันนี้ ตามนี้เลยนะแล้วก็ หน้าเมื่อกี้นี้ตั้งแต่หนึ่งหนึ่งเนี่ยหกเจ็ดไล่มานะคะเนี่ย มันไม่สัมพันธ์กันเนาะถ้าสูตรนี้มันสัมพันธ์กันแล้วก็จะจะฟันได้อันนี้มันไม่สัมพันธ์กันก็เลยทำให้ เอฟ ซี ได้ดูก่อนนะคะตัดสินใจดีๆนะคะใครจะเลือกแนวทางของสูตรไหนนะ ตรงนี้ก็จะมีสองสี่แปดสองสี่อ่ะเดี๋ยวจะมีหลักสิบแบบ แบบเลขผสมนะ เลขผสม สองตัวเนาะมีแบบเป็นแบบมีทั้งคู่ทั้งคี่อยู่แต่แค่สองตัวเดี๋ยวลองมาเช็คดูว่าได้เลขอะไรนะคะเดี๋ยวอาจารย์วางให้นะคะ อ่ะลดหน้าจอ แคปไว้ก่อนนะ เป็นหลักสิบล่างสองสูตรนี้นะ สูตรนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะใครจะเลือกแบบไหนนะมา มาได้ทั้งคู่ทั้งคี่ว่าง่ายๆนะ อาจารย์ว่าสูตรนี้ก็กำลังเดินและยังไม่หลุดนะแต่สูตรนี้เดินระยะยาวก็จริงแต่มีหลุดไปหลักหน่วยนะ แต่มันก็อยู่ในเส้นนี้เลยนะเนี่ย แล้วก็กระโดดมานี่แล้วโดดมานี่จะโดดมานี่หรือเปล่า หรือจะหรือจะอยู่ในสองตัวนี้ โอ้มันไม่ชนกันนี้แล้วเป็นสูตรหลักด้วยนะสูตรที่แบบ สูตรที่เราชอบเนาะ ถ้าแนวทางของตัวสูตรนะท่านผู้ชมดูเนี่ย สองสูตรนี้นะมันจะไขว้มานี่เลยนะก็เป็นสี่เหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมเลยเนี่ยที่ตัวมานะเป็นสี่เหลี่ยมเลย อาจารย์พยายามมองหาทางนะคะหาทางเลขแล้วก็จะยึดตัวนั้นนะแล้วก็ไป ไปจับแนวทางของเลขล่างเนี่ยนะจะใช้แต้มเป็นหลักนะคะท่านผู้ชมมาช่วยกันหานะว่าเราจะใช้ตัวไหนนะคะอาคลิปนี้อาจารย์ก็วางให้ประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่อีกคลิปอีกสักคลิปสองคลิปนะสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์ลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ